สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม วันนี้ก็มีลูกค้านะครับทางไกลจาก จังหวัด ขอนแก่นนะครับผมได้ขับรถมารับเครื่องนะครับ เครื่องหยอดข้าว6แถวจานคู่นะครับใส่รถ แทรกเตอร์นะครับใส่รถนั่งขับนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่21แรงจนถึง60แรงนะครับ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับรุ่นนี้ระหว่างขาก็จะอยู่ที่25เซนนะครับ จานแหวกเป็นยา จานขนาด10นิ้วนะครับ10นิ้วนะครับนี่ครับ10นิ้วข้าวก็จะลงเป็นหลุมนะครับ หลุมละประมาณ5-6 เมตร5-6 เมตรประมาณห่างประมาณ20-25 เซนนะครับถังข้าวก็ใส่ได้ถังละ10กิโล2ถังก็20กิโลนะครับ นี่ครับลูกค้า นะครับรถลูกค้า ขับมารับเองครับ กำลังจะถอยเข้ารับของนะครับ นี่ครับลูกค้าเรา นี่ครับ
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วครับ
พอแล้วครับ พอแล้วพอแล้วครับ
พอแล้วครับ
นี่
ทางเร็วท้ายลง ไหนขึ้นบนไหนขึ้นบนไหนขึ้นบนขึ้นบนเลยรอจับรอจับ
ขึ้นบนเลย นี่ครับ ใช้เครนยกนะครับเพราะว่าเครื่องหนักนะครับ
ไม่เสียเลย ทางซ้ายทางซ้าย ทางซ้ายทางซ้าย นี่
มาจากขอนแก่นเลยนะครับ ร้านเราอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรครับผม นี่ครับ
ถังน้ำเหรอ
สยามคูโบต้านะครับ ร้านเรา ขายดีใช้ดีมากครับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0627545665 0811206955 นะครับ นี่ก็ขอบคุณมากครับ
มาแน่ๆมันขามันจะเบี้ยวขามันจะเบี้ยว
สวัสดีครับ